กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาทุกผู้ทุกคนพี่น้อง เข้าสวนเดิมๆอีกแล้วพี่น้อง ส่วนพี่น้องย่างเด้อมื้อนี้ ย่างสำรวจแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ในการเฮ็ดสวนพี่น้อง เฮ็ดสวนนี่ คือบางครั้งเฮา มีเป้าหมายที่จะมาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แต่พอเข้ามาแล้วมันเห็นเนาะพี่น้องเห็นแต่ละอย่างมันสิมีความแตกต่างไปเฮาก็เฮ็ดอย่างนั้นเลยทันทีนะพี่น้องนี่คือการเฮ็ดเกษตรผสมปนเปไปในสวนพี่น้อง มื้อนี้ ฝนตกเนาะก็จะบ่ได้ไป ลงมือเฮ็ดหยังมากมายก็สิได้เฮ็ดอันนี้พี่น้อง อันแต่งกิ่งต้นไม้แน่ แล้วก็มากับ พ่อบ้านสองคนที่เก่าล่ะพี่น้องแต่งกิ่งแล้วก็สิเบิ่งว่ามื้อนี้ฝนตกอันใดมันฟื้นขึ้นมาแน่หลังจากที่ว่าฝนมันตกไปพักนึงแล้วมันหยุดนะพี่น้องว่ามันฟื้น อันใดที่มันฟื้นอันใดที่เฮาสิ ดูแลต่อไปพี่น้องอันใดดูแลบ่ได้ก็สิปล่อยมันไปตามกาลของเขาพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างมันมีอายุขัยของมันได้แน่เสียนำนะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่พาพี่น้องเบิ่งก็เบิ่งไปตาม จังหวะของ อ่าของ ของงานเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างานแต่ละงานเฮ็ดงานเกษตรเนาะมันก็เป้าหมายมันบ่ทันได้มีว่าสิเฮ็ดอันใด ต่อเนื่องอย่างเช่นที่เขามาว่าเออ สิมาพรวนดิน ต้นไม้นะจั่งซี้ฝนมันตกเราก็บ่บ่ต้องพรวนนะพี่น้องก็บ่ต้องไปเฮ็ดมันจั่งซี้นะพี่น้องหน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วช่วงนี้พี่น้อง ไปพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ด สารพัดพันธุ์อย่าง สิพาพี่น้องย่าง สำรวจเฮ็ดงานไปเบาๆแน่มื้อนี้ พ่อบ้านไปเฮ็ดหยังล่ะทางพู้นพี่น้อง
มานำกันดีดีแยกกันเฮ็ดพี่น้อง พ่อบ้านก็ไปเฮ็ดของพ่อบ้านก็ไปตัดกิ่งไม้ตัดกิ่งแขนงต้นยาง อันมันกำลังแตกกิ่งแขนงฝนตกพี่น้อง เราก็ต้องริออกกิ่งมันนะพี่น้องใบมันนะเพื่อสิให้ต้นยางของเรามันเป็นลำใหญ่ใหญ่ยาวยาวไปเวลาขายไม้มันจั่งได้ราคาไม้ทุกชนิดเวลาปลูกเราก็ต้อง ดูแลตั้งแต่กิ่งสาขามันเพราะว่าถ้าเราบ่แต่งกิ่ง ไม้ก็จะบ่มีราคา ก็เลยได้จอบมาก็สิขุดหม้องนี้แหละพี่น้องเตรียมดินไว้ปลูก หมากนัดหรือว่าสับปะรดนะพี่น้องปลูกสับปะรดเนาะ ปลูกสับปะรดปลูกง่ายง่ายบ่ได้ปลูกยากดอกพี่น้องแต่ว่าดินหม้องนี้มันเป็นดินที่ว่าปลูก อันของได้ทุกทุกอย่างอยู่หม้องนี้ก็เลยสิพรวนเพิ่มขึ้นมาขุดเพิ่มขึ้นมาเพื่อสิเอาไว้เป็นปลูกผักสวนครัวเช่นพวกใบสะระแหน่โหระพาหยังซี้นะพี่น้อง เพราะว่าฝนก็เริ่มตกแล้วมันก็ใกล้โอ่งน้ำมันก็สิได้เก็บกินง่ายง่ายพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรมันบ่มีตายตัวพี่น้องว่าแต่ละมื้อเราสิเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ อ่า เราจะบ่เฮ็ดนะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหยังตายตัว คือคิดได้ว่าสิเฮ็ดอันใดเราก็เฮ็ดอันนั้นไปเลยพี่น้องแต่ละมื้อ เพราะว่าระดับเรื่อง เพราะว่าเฮ็ดเกษตรผสมปนเป ผสมประสานจั่งซี้ เราระดับเรื่องราวว่าสิเฮ็ดให้มันลง อั่น ตามเป้าหมายตามหลักเกณฑ์ของเรามันบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อย เราบ่ได้ปลูกแบบแข่งนายทุนอิหยังให้ใหญ่โตมโหฬารนั่นนะพี่น้อง ปลูกพอได้กินได้เก็บได้ใช้ มื้อนี้ก็สิปลูกสับปะรดจักสองต้นพี่น้อง สับปะรดนะพี่น้อง อ่า ระยะการปลูกเนาะพี่น้อง สับปะรดมีอายุขัย อ่า สี่ถึงห้าปีเด้พี่น้อง ต้นสับปะรดนะ ก็สิขุดขุดหม้องนี้ ถากออกแหน่จักหน่อยอะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราปลูกขึ้นมาแล้วมันก็บ่อยากไปถาก ต้องถากตั้งแต่เนิ่นเนิ่นต้นต้น เริ่มแรกไปเลยพี่น้อง ถากหญ้าออกไปจักหน่อยจั่งสิเอาหมากนัดมาปลูกสองต้นมื้อนี้ อ่ะ ขุดสักหน่อยพี่น้อง ออกกำลังกายออกเหงื่อออกแรง อืม ขุดง่ายอยู่ดอกพี่น้อง ถึงจะเป็นดินหินก็จริง ขุดให้จักหน่อยหน่อย ถากหญ้าออกสักหน่อยหน่อยพี่น้อง ฝนตกหญ้าขึ้นไวไวพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดงานเบาๆส่ำนี้ล่ะ ส่ำ ส่ำเห็นนี่ล่ะพี่น้อง งานเริ่มแรกของคุณแม่ลูกสี่มื้อนี้ก็งานเบาๆคือถากหญ้า พ่อบ้านก็ไปตัดกิ่งไม้ยางเนาะพี่น้อง เออ เรียบร้อยเลยพี่น้อง วางจอบไปก่อน เดี๋ยวสิไปเอา อันนี้พี่น้อง
ปลูกสับปะรดพี่ นี่ปลูกแนวนี่พี่น้องบ่ต้องปลูกอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องฝังลึกลงไป เพราะว่าอันสังเกตเบิ่งปลูกอันนี้ มันบ่ต้องการลึกๆพี่น้องสับปะรดนี่สิขุดหลุมวางหันน่ะพี่น้อง เพราะว่าอันสับปะรดนี่บ่อันนั้นให้พี่น้องบ่บ่กินเลิก ปลูกสับปะรด ซ้ำนี่ก็พอได้อันนั้นแหละพี่น้อง แล้วก็ถมดินปลูกสองต้นมื้อนี้พี่น้อง ปลูกสองต้นเอา นี่ต้นหนึ่ง สับปะรดก็มีหลายสายพันธุ์พี่น้อง อ่า อันนี้หักไว้ได้สามสี่มื้อเลยพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์บางแก้ว พัทลุงพี่น้อง พัทลุงตอนที่มาปลูก ตอนที่ซื้อมาซื้อมาปลูกซื้อต้นมันมา ซื้อกอมันมาปลูก อายุของสับปะรดนี่พี่น้อง อยู่ได้ถึงสี่ปี ถึงห้าปี แล้วก่อนเราปลูกลงไปมื้อนี้เนาะ กว่าจะได้เก็บกิน
เล็กๆ อันเอาดินกบๆโปรยๆไว้เดี๋ยวมันก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง คลิปนี้นี่ล่ะพี่น้องก็ เอาเรื่อง การปลูกมักนัดว่าเราบ่ต้องถมแน่นถม ลึกอะพี่น้อง เพราะว่ามักนัดนี่หนึ่งเขามักแดดเด้อพี่น้อง มักแดดชอบแดด เวลามีหน่วยขึ้นมาหน่วยจะหวาน ถ้าสับปะรดบ่บ่ได้แสงแดดแสงอาทิตย์ สับปะรดเกิดมาจะเปรี้ยว ถ้าเราไปปลูกในร่มยาง เวลามันแดดบ่พอน่ะ สับปะรดจะเปรี้ยวพี่น้อง แต่ว่านี่มันเป็นพันธุ์ของมันกันล่ะ ตรงนี้อะมันจะเป็นสับปะรดแก้วพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องปลูกพี่น้อง ปลูกปลูกอีกแล้วพี่น้อง ปลูกสารพัดพันธุ์ไม้ปลูกได้บ่หลายมื้อนี้ปลูกสับปะรดไปก่อน อันนี้ก็กอมันปีที่แล้วพี่น้องกินไปแล้วก็เหลือ อันนี้ก็มาปลูกอยู่แถวนี้ล่ะสี่ต้นให้มันเป็นแปลงสับปะรดพี่น้อง ระยะห่างการปลูกสับปะรดประมาณสามสิบถึงสี่สิบเซนเด้อพี่น้อง ระยะของมันบ่บ่ต้องปลูกแบบถี่เกินไปห่างเกินไปพี่น้อง นี่ล่ะประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงพอส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลูกสี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ต่อๆ